เลยให้ไม่ก็ไลฟ์เป็นเกย์ away กูไปละไม่ก็แล้วแต่
ผมก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนฟาร์ม Sprit ในแบบ Speed Piece นะฮะ ก็เป็นแข่ง Sprit นะฮะ ก็ผมมีวิธีการฟาร์มอยู่ทั้งหมด สามวิธีนะในการฟาร์ม Sprit นะซึ่งวันนี้ผมอยู่กับรหัสรองนะฮะนี่คือรหัสรองของผมนะ ก็ add ก็ได้นะฮะ add ได้นะ add ฟรีนะฮะ โอเคแล้วผมวิธีการฟาร์ม Sprit นะ วิธีแรกก็คือการตกปลานะฮะตรงนี้นะ ซื้ออยู่ที่120,000 บาทนะเราจะได้เบ็ดโง่ๆมา แล้วก็มาตกปลาตรงนี้ฮะ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมตกปลาไม่ได้วะ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวนะ มันแปลกๆละ โอเค เมื่อกี้จะ bug นะ เนี่ย ยังมีโอกาสได้ ส่วนของSprit นะฮะ ประมาณนี้นะฮะ ถ้าใครมี auto ก็สบายหน่อยนะฮะ โอเคนะฮะ วิธีที่สองก็คือการลง dungeon นะ ซึ่งมันจะเกิดสักแป๊บหนึ่งมันจะเกิดนะฮะ เราก็รอไปนะฮะ นี่ครับผม ถ้า dungeon เกิดมันก็จะขึ้นข้อตรงข้อความว่า dungeon เกิดตรงนี้เป็นอย่างนี้นะคำอย่างนี้นะ ในช่องแชทนะ ก็จะเกิดตรงนี้นะครับผม มันจะสุ่มเกิดตามเกาะต่างๆนะนี่เกาะแรกนะเรากดไป ก็ใช้เอาแล้วเลือกนะ อันนี้ง่ายอันนี้ยากนะ ก็เลือกก็ได้นะฮะว่าจะเอาอยัางไง ก็ได้ Sprit เหมือนกันนะฮะประมาณนี้นะ วิธีการลงดันก็ได้ Sprit นะฮะ โอเค วิธีที่สามวิธีสุดท้ายก็คือการที่ผมแนะนำเลยก็คือ การตีไททันนะ ซึ่งมันได้เยอะมากก็คือวิธีการตีไททันเนี่ยให้ทุกคนนะ ลง dungeon หรือว่าตกปลาเนี่ยแหละครับ และให้เราจนกว่าจะได้ orb เคียนี่มานะ เดี๋ยวนะ นี่ครับ มีโอกาสได้จากการตกปลาแล้วก็ลง dungeon นะครับผม พอได้ orb นี่แล้วก็เอาให้ครบ5อันนะ แล้วก็ไปเสกตรงเกาะทะเลทรายอ่ะ มันจะมีไททันเกิดนะครับผม ถ้าเราตีไททันเนี่ย มันก็จะมีโอกาสได้ Sprit 22 อันนะ โคตรเยอะนะฮะ ก็ไม่ค่อยแนะนำให้ตีคนเดียวเพราะมันอึดนะประมาณนี้ วันนี้วิธีการหา Sprit ที่ผมแนะนำนะผม ซึ่งตีบอสไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ว่า ได้น้อยนะ วันนี้ ตัวเราไปก่อนครับ เจอคลิปหน้า บาย